สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนายต่อตะวันคามเช่นเคยอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการตูทอยนะฮะ สำหรับ อี พี นี้คือตอนนี้มันใกล้จะสงกรานต์แล้วนะแล้วก็ผมไปเห็นใน เอ่อ YouTube ใน TikTok หรืออะไรมากมายครับเขาจะรีวิวปืน ฉีดน้ำไฟฟ้านะครับซึ่งผมก็สั่งมาแล้วก็อันอันแบบนั้นนะแต่ว่าอันนั้นเขายังไม่ส่งมาครับแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมสั่งไปก่อนหน้านี้ก็คือ เอ่อธนูไฟฟ้านะฮะธนูยิงฉีดน้ำมาไฟฟ้าแล้วก็เป็นสามารถยิง ฟองน้ำฟองสบู่ได้ด้วยครับมาวันนี้ผมจะเอามารีวิวให้ดูกันครับว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับสั่งมาแล้วเดี๋ยวผมแกะแล้วก็ประกอบให้ดูกันเลยครับแล้วก็มาเล่นให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะฮะ คือเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลยครับ เราไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะแกะดูพร้อมกันเลยนะครับผม มันมาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ที่ใส่น้ำฟองสบู่ฮะ นี่จะเป็น น้ำสบู่นะฮะที่เขาแถมมาให้ มีอยู่สองอันครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของธนูนะ อันนี้เป็นกระบอกใส่น้ำนะฮะใส่น้ำ อันนี้จะเป็นตัวธนูนะครับ ตัวธนูเอาไว้ก่อน ก็จะเป็นสายนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นอ๋อนี่คือสติกเกอร์นะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ประกอบก็ไม่น่ายากครับ ก็ประมาณนี้ มันจะมีตรงล็อกตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ใส่เข้าไปนะครับผม แบบนี้นะ เนี่ยมีสองข้างนะครับ ก็ใส่เหมือนกันเลยครับ ไม่ได้มีอะไรยากจุงนะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็ได้เป็นประมาณนี้นะ แล้วตรงนี้มันมันมีที่ให้ใส่ถ่านครับ ถ่านสามก้อนนะ น่าจะเป็นถ่าน สอง เอ นะ ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับผม ถ่าน สอง เอ สามก้อนนะก็ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีถ่านนะ ผมต้องไปหาซื้อก่อนนะ ก็ประกอบเข้าไปก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาสายธนู ใส่นะฮะ ใส่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ใส่ตรงนี้นะ แล้วก็ เนี่ยนะ ใส่ ใส่นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็อย่างนี้ครับ จริงไปนะฮะ ก็เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ธนูนะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ก็เอา อ่าถังน้ำใส่น้ำแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อถ่านแล้วก็มาใส่แล้วก็มา ยิงให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราไปซื้อถ่านกันนะครับผม ตอนนี้ผมซื้อถ่านมาครับ เราจะใส่ถ่าน แกะตรงนี้ออกนะครับ ก็ใส่ถ่านเข้าไปเอา ใส่อันนี้อันหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้
ถูกไหม
อืม
ได้ อะไรเหรอ
เอาใส่แล้วปิดปิดเลย
โอเคเหมือนเรา stop เนี่ย ถ่ายยัง
หายแล้วหายงานละ เอาไป
ใช่ไงวะ อือฮึ
อืม
โอเค
โอเค แล้วลองกดดูดิ
กดไหน ทำไม่เป็นนะ
ตัวนี้ตัวนี้ อ๋ออันนี้อันนี้ที่ใส่ถ่านไปนี่ก็คือถ่านเครื่องเป่านะเป่า ฟองสบู่นะแต่ ระบบฉีดฉีดน้ำนี่จะเป็นแบบ ดึงนี่นะครับเป็น สูบมาแล้วก็ฉีดไปเหมือน ปืนฉีดน้ำที่มีกระเป๋าติดหลังครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปยิงดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ไปกันเลยครับตอนนี้เรามาใส่น้ำนะ ใส่ตรงนี้นะครับผม
มันทางไหนอ่ะ
เออหมุนทางนั้นแหละ หมุนให้มันแน่นๆ
แล้วนะ โอเคนั่นละ
หาลองยิงเลย
ยิงไปไหน
ยิงอยู่ไหนก็ยิงเลย
เฮ้ย
โอ้โหประมาณนี้นะ
เก่ง คนอะไรจะมาเก่งขนาด
แรงไหม
แรงอยู่นะ
ค่อนข้างแรงอยู่นะแต่ว่า ก็ไม่ไม่เจ็บนะจักรจี้นะประมาณจักรจี้นะโอเคครับ เล่นได้นะ
โฟมอะ
แล้วเราจะไปทดลองการยิงฟองสบู่นะครับผม และนี่คือ ใส่ฟองสบู่เข้าไปในนี่ครับแล้วเราจะอันนี้จุ่มเลยจุ่มในไฟ
จุ่มแค่นี้ใช่ไหม
อ่า เอาขึ้นแล้วก็ยิงดิ นี่โอ้ลมพัด
วะ อุ้ยฟองเยอะมากเลยอ่ะ
ยิงยิงไปด้วยสีน้ำไปด้วยดิ
เอ้า
ฟองหมดละ
เอาใหม่ ซุ่มยังได้นะ จุ่มใหม่นะ
อืม
ฟองมันจะบดง่ายปะเนี่ย
อืมง่ายหรอกลองยิงดิ
อุ้ย มันเข้าตา
อืม
เสียง
ก็ประมาณนี้นะครับ ธนูฉีดน้ำของเรานะ ก็โอเคครับใช้ได้ครับซื้อมาเล่นสงกรานต์นะครับผม ให้เด็กเล่นนะผู้ใหญ่เล่นก็ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม